ต้องเขียนบทกวีให้พี่อีทเมื่อคืนนั่งอ่านงานเซเว่นจนถึงตีสามมีเรื่องหนึ่งที่เขาพูดถึงเรื่องกวีบอกเฮ้ยโทษนะคะโอ้เราต้องเขียนให้พี่อีทนี่วันนี้เราต้องมาแต่เราไม่เคยแต่งบทกวีเลยทำยังไงดี
เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยครับกวีปีระบท
ตีตั้งแต่เขียนแต่ตีสามแล้วก็ตั้งใจว่าเขียนให้จบปรากฏว่าหลับไปก่อน ตื่นมาอ้าวเขียนไม่ได้แค่สามบรรทัด เช้ามาต่อต่อเสร็จแล้วก็รีบไปงานนู้น
มีประวัติศาสตร์ยาวนาน
งานงานไปนู้นไปงานไปงานพ่อกลับมาที่บ้าน ได้
ขาตั้ง
มีเวลาสิบนาทีที่จะเกาเกาเกาอ้าวรถซีพีมารับแล้ว รีบขนของขึ้นรถปรากฏว่าพอถึงรถอ้าวบทกวีอยู่ที่เปียโนหน้าบ้าน
ยืดยืด
อุปสรรคเยอะ เลยถามคุณธเนศบอกว่าขอโทษค่ะมีกระดาษหนึ่งแผ่นไหมคะ ดีที่จำได้ก็เลยเกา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 นะคะอันนี้ไว้ก็เลย
จะจะคุยว่าอย่างความจำดี
ก็รู้สึกตื่นเต้นอ่านบทกวีให้ศิลปินแห่งชาติฟัง อ่านบทกวีให้ฝุ่นฟ้าธุลีดินฟัง อ่านบทกวีให้น้องๆนักเขียนที่ได้รางวัลมาด้วย
เออ
รู้สึกว่าตับไตไส้พุงมันสลับที่มันเลยอ่านไม่ถูก ก็ อ่านเลยนะคะ
เอออ่านเลยอ่านเลย
ถ่ายรูปยัง
ใช่แล้ว
ถ่ายแล้วนะ
ถ่ายวิดีโออยู่ด้วยครับ
ชมัยพรบางคมบาง
อืม
ชมัยพรบางคมบาง คือไพลินลุงรัตชมจันทร์บุญธิกาชมัยพรแสงกระจ่าง คือแบบอย่างงานประพันธ์หลากผสม ปรากฏระชดช้อยร้อยเกลียวกลม
อืม
เป็นปานคมเข้มแข็งแกร่งกังวาน
อืม
เป็นนักเขียนที่ก่อแหล่งผลิต สรรชีวิตประพันธ์กร ประพันธกรแผ่พันแผ่พิสาร เป็นไม้หลักวรรณกรรม วิจิตรการ
โอ้
ชัชวาลวาวงามนางชมัยพร
เอ
เป็นไม้หลักวรรณกรรม วิจิตรการ ชัชวาลวาวงามนางชมัยพร
เย
บางคมบาง
โอ้ย
อาจารย์อาจารย์พูดถึงพี่เจี๊ยบอาจารย์พูดถึงอาจารย์เจี๊ยบ
คราวคราวหน้าย้ายกลุ่มแล้ว
อาจารย์พูดถึงอาจารย์เจี๊ยบเลย
แต่ลูก
พูดถึงอาจารย์เจี๊ยบเลย
เอาพูดถึงเอาใช่เพราะเมื่อเช้า
อาจารย์ยืนฝั่งนี้อาจารย์ยืนฝั่งนี้อาจารย์อาจารย์ยืนทางนี้จะได้ไม่ไม่ย้อนแสง
อะไร เพราะว่าเพราะว่าเมื่อเช้าเวลานั่นต้องพูดถึงทุกคนเจี๊ยบนี่ไม่ใช่ลูกศิษย์ เป็นน้องของ เอ้ยเป็นน้องเป็นน้องเป็นน้องเป็นลูกของบกที่เรารักที่สุดเราเป็นเพื่อนกับแม่เขาว่าพูดง่ายๆเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับแม่เพื่อนรุ่นน้องแม่จริงๆก็เป็นรุ่นลูกแหละแต่เป็นเพื่อนรุ่นน้องแม่เพราะฉะนั้นความสนิทสนมกับแม่มีมากกว่าแต่ว่า เมื่อพี่สุพัฒน์ไม่อยู่แล้วก็มาสนิทสนมกับลูกรู้สึกเหมือนสนิทสนมกับแม่ไปด้วย
โอ้
แต่เจี๊ยบเขาก็เป็นคนที่ถ่ายทอดเอาหลายสิ่งหลายอย่างของพี่สุพัฒน์มาค่ะพี่สุพัฒน์นี่เป็นเป็นคนที่ที่รักมากที่สุด คนหนึ่งในวงการเลยรักมากจริงๆแล้วพี่สุพัฒน์เป็นคนที่ดีต่อชมัยภรเสมอต้นเสมอปลายมากๆปกติเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะไม่บอกกันนะเวลามีอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีแล้วเกิดขึ้นเนี่ย แต่พี่สุพัฒน์เนี่ยจะเตือนเลยจะบอกเลยคุณอีทคนเนี้ย เขาไม่ค่อยชอบเพราะอะไรเขามีประโยคอะไรบางประโยคคุณอีทนึกมาออกไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยคือบอกเราอะ บอกเราเพื่อจะเตือนเราเพื่อให้รู้ว่า มีคนที่เขารู้สึกไม่ดีต่อเรายังไงแล้วเราจะได้ปรับปรุงตัวเองแต่เขาก็ไม่ได้ไปบอกคนนั้นนะไม่ได้ไปว่าคนนั้นแต่บอกเราเตือนเราเตือนเหมือนเป็นลูกอะนะคะเพราะฉะนั้นพอเวลามา มาอยู่กับเจี๊ยบมาทำงานกับเจี๊ยบมาช่วยเจี๊ยบมาดูแลเจี๊ยบหรือเจี๊ยบต้องมาดูแลเราด้วยอะไรทำนองนี้เลยเราก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเจี๊ยบเป็นตัวแทนพี่สุพัฒน์เวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่า ลืมๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าก็จะต้องนึกขึ้นมาว่าเอ๊ะนี่ลูกพี่สุพัฒน์นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเราจะต้องคบกันไปแบบเนี้ยรักกันอยู่แบบเนี้ยนะคะ
แก้ตัวให้เรื่อยลุงสุภัฒน์ทำเรื่องไปหลายเรื่อง <laughs> พี่แก้ตัวให้บ่อย
แก้ตัวไม่แก้ตัวก็ช่วยช่วยกันเนี่ยบางทีก็ไม่ได้แก้ตัวบางทีก็เจี๊ยบก็มาช่วยพี่นะคะเพราะฉะนั้นก็นี่แหละค่ะความรักที่ยั่งยืนจากแม่ถึงลูกค่ะ
ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะจบเรียบร้อยจบไปหนึ่งคน
จบหนึ่ง
มีใครที่เรายังไม่ได้นินทา
มีใครมาใหม่ไหม มีใครมาใหม่ไหม
แต่ไงอึ่งไงอึ่งกับอึ่งลี่
อึงกับลี่แล้วก็เพลง เพลงก็คือสาวสวยนะคะลูกสาวของคุณเรวัต นี่เพลงนี่เพลงมาโชว์ตัวหน่อยสิ
เออน้องเพลงดูตัวหน่อย
เอ
ร้องเพลงเลย
อ เออ
ร้องเพลงให้คุณยาย
คนนี้ร้องเพลงได้ดูสิไม่อยากจะยืนด้วยเลย นี่คือลูกสาวของของเรวัตนะคะนี่เชอรี่นี่เป็นแม่น้องเพลง แล้วก็อึ่งอึ่ง
อืม
นี่อึ่ง อึ่งอึ่งอึ่งนี่คือจะอธิบายว่าไงอึ่ง
คนอยู่เบื้องหลังปกอะไร
รู้จัก อยู่เบื้องหลังเชอรี่ด้วย อยู่เบื้องหลังเพลงด้วยเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆแล้วก็ทำทำสำนักพิมพ์อยู่อยู่กับแวดวงหนังสืออะแล้วก็เจอกันมานานแสนนาน
จัด จัด artwork จากทางอีสานด้วยเนี่ยเนี่ยคนนี้
อ๋อเหรออ๋อ
อ่าใช่จัด
อยู่กับเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยเขาอยู่กับปรีดา
ใช่
อ่าอยู่กับปรีดาจนเราสนิทสนมแล้วอึ่งตอนหลังอึ่งก็แยกไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นน้องในวงการอีกคนหนึ่งซึ่งรักกันมาก ก็สามคนครบแล้วเนาะมีใครอีกที่เราไม่ได้พูดถึง
นี่ไงแปลง
ลูกสาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีพอดีมันมีอาจารย์สุปานีพัดทองค่ะ ส่งกลอนมาให้อาจารย์แล้วก็ให้แปลงอ่าน
อ๋อ
ที่ไหนนะอาจารย์ปราณี
ครับ
ไลน์ใช่ไหม อ่ะ เอามามาประกอบเพลงรีวิวประกอบบทกวี
ไม่ได้จำไว้
เออนี่แหละ มีคนทำรูปให้เยอะมากเลย มีรูป คุณครูชมัยภรคนแต่งกลอนเยอะ ทีนี้คนแต่งกลอนยาวๆเยอะมาก อ่านไม่หวัดไม่ไหว
นะคะ อาจารย์สุปานีพัดทองนะคะ แต่งมาให้นะคะ เขาบอกว่าพี่เพชรบอกว่าให้อ่านให้หน่อย อ่า เดี๋ยวนะ ขอขยายก่อน พี่ชมัยพร พรขวัญสงฆ์ธำรงศรี แสงดาวกลางเมืองทวี แสงกระจ่าง คือคุณยายหวานซ่ารุ่งรอยทาง ชีพพราวพร่างแดดฉายในสายลม ในเบื้องฟ้าอันไพศาลสรันรื่น ดลเช้าชื่นคืนฉายไกล ขื่นขม ในสวนฝันเกริกเกียรตินามความนิยม โลกชื่นชมอุดมธรรมล้ำเมตตา มุมดีๆของชีวิต นักคิดเขียน ท่านภาคเพียรสร้างสังคมอุดมค่า แม้วุ่นวายสบายดีเปรมปรีดา งามสง่าชื่นฉลอง เจ็ดสิบสอง ปี
ขอบคุณอาจารย์สุม ขอบคุณอาจารย์สุมและขอบคุณคุณขวาชื่นที่อุตส่าห์มาอ่านให้ฟัง
ขอบคุณคุณเพชรยุพาที่บอกให้อ่าน
ขอบคุณคุณเพชรยุพาที่บังคับคุณขวาชื่นมาอ่าน
เออเนอ
บังบังค่าไม่ได้
นั่นแหละก็ว่าอยู่
ลง
บังคับ
ลงลงลงสวยนะชื่นฉลองเจ็ดสิบสองปี
อ่าชื่นฉลองเจ็ดสิบสองปี
ลง ชื่นฉลองอืมใช่
ใครอยากมีลูกใหม่ชื่อชื่นฉลองนะ
หาแฟนให้ก่อนเลยค่ะ
เอาจริงเปล่าเอาจริงเปล่า เอาจริงเปล่า
หาคู่อย่าเป็นภาระใคร
นี่นี่อย่างนี้คุณชมัยพรยืนอย่างนี้นะ นี่นะ
จะเซลฟี่เหรอจะใส่
เนี่ย คอยแป๊บหนึ่ง
โอ้ยเป็นเสาหลัก
ให้ถ่ายรูป
ก็เลย เพื่อให้ทุกคนไปไหนมาไหนสะดวกหรือนั่งคุยกันหรืออะไรก็ได้นะคะ <laughs> ก็หมายความว่าต่อจากนี้ก็ไม่มีพิธีกรรมอะไรเกี่ยวกับเรื่องการจัดวันเกิดวันนี้อีก แต่ว่าเราจะนั่งคุยกันเป็นกลุ่มๆก็ได้ หรือเราจะแยกย้ายกันไปก็ได้ตามสะดวกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาทำให้ บ้าน บ้านไทยปัญสุขหลังนี้มีชีวิตชีวาขึ้น แล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มต้นงดงามแล้วก็จะก้าวต่อไปด้วยดีนะคะ ก็ขอให้คุณเพชรยุพาซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่
ทุกคนเป็นเจ้าของสถานที่
ทุกคนเป็นเจ้าของสถานที่ ขอให้คุณเพชรยุพาและเราทุกคนซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ร่วมกัน มีชีวิตที่สุขสงบงามและก็เป็นประโยชน์ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ เนื่องเนื่องจากว่าทุกคนเป็นเจ้าของสถานที่นะคะกรุณาเก็บเก็บ ถังขยะอยู่ตรงนู้น